ช็อกซ้ำ เจอร่างนักเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ศพ ฝังใต้ดินโรงเรียนประจำอีกแห่งในแคนาดา กลุ่มคนพื้นเมืองกลุ่มหนึ่งในรัฐซัสแคตเชวันของแคนาดา เผยว่าพบศพ เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ศพ ในบริเวณที่เคยเป็นโรงเรียนประจำคาทอลิกสำหรับนักเรียนเชื้อสายพื้นเมือง นายบ๊อบบี้แคมรอน หัวหน้าสมาพันธ์ชนชาติแรกดั้งเดิม ที่มีอธิปไตยในซัสแคตเชวัน กล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ นายแคมรอนคาดว่าน่าจะพบหลุมศพเพิ่มเติมอีกหลังจากนี้ที่ใต้ดินของโรงเรียนประจำทั่วแคนาดา และเชื่อว่าจะมีการค้นหาเพิ่มอีกแน่นอน เราจะไม่หยุดจนกว่าเราจะหาศพเจอทั้งหมด นายแคมรอนกล่าว